คลิปนี้เจ้าของลายมือทักมาสอบถามกับอาจารย์อาจารย์ผมมีกากบาทกลางฝ่ามือ ตกลงกากบาทกลางฝ่ามือมันดีหรือไม่ดีนะฮะ สิ่งที่โดดเด่นในดวงชะตาชีวิตอย่างเจ้าของลายมือคำว่ากากบาทกลางฝ่ามือต้องกลางฝ่ามือเท่านั้น อย่างเช่นตัวอย่าง นะ กลุ่มดวงพวกนี้แน่นอนให้อยู่ไกลถิ่นกำเนิดเข้าไว้จะดีสองนะฮะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกันดวงชะตาชีวิตคือด้วยวาสนาแบบนี้เขาเรียกวาสนาตกช่องหมดเปลืองจากใจเราเนี่ยแหละเป็นกลุ่มดวงทำคุณคนไม่ขึ้น บางครั้งความลำบากก็เกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจความใจอ่อนใจดีของเราเนี่ยแหละเลยส่งผลให้เราแบกภาระของครอบครัวหรือคนที่เรารักเลยมักจะโดนกัดกินจากบริวารหรือญาติพี่น้องนั่นเอง สองดวงความรักก็เหมือนกันนะครับพอครองคู่ดวงชะตาชีวิตกลุ่มตรงนี้มีคู่วิ่งตัดขวางชนพูดง่ายคือมีความแรง นะฮะคู่ธาตุเสียมีเสมอยากมากที่อยู่กับเราได้นอกจากจะเป็นคู่บุญนะฮะถ้าอยากคัดกรองคนเข้ามาไม่ได้ยากคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีกากบาทกลางฝ่ามือหันมาสวดมนต์สม่ำเสมอทรัพย์ที่ได้มาแบ่งทนุบำรุงศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะฮะอย่างเจ้าของลายมือเส้นวาสนาแบบนี้เขาเรียกวาสนาดีแต่แค่มันตกช่องไหลออกจากใจเราแค่นั้นเองความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตถุงเงินถุงทองรั่วปิดไม่สนิท ปิดไม่สนิทจากจากใจนี่แหละคนที่มีวาสนาตกช่องหมดเปลืองจากใจต้องแก้ที่ใจเราเท่านั้น นะฮะแต่ตามที่บอกไปในเมื่อเรามีเทพเทวดาคอยคุ้มกัน การสวดมนต์จะเป็นเกราะคุ้มกันให้เรา สองก็คือตามที่บอกดวงพวกนี้หุ้นลงทุนธุรกิจกับใครไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ